อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับกวางในภาคบ่ายนะคะวันนี้กวางจะพาประดิษฐ์สื่อตัวเลขหรรษานะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาบริหารกล้ามเนื้อมือกับ การทำเป็นยิมกันก่อนนะคะฝึกสมาธิก่อนทำสื่อของเรานะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วอ่ามือขึ้นมาสองข้างค่ะ อีกมือหนึ่งชูสองนิ้ว อีกมือหนึ่งโอเค นะคะโอเคกับสู้ตายอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามานับเลขหนึ่งถึงสิบไปพร้อมกันช้าๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบได้ไหมคะเร็วไปไหมคะอีกหนึ่งรอบดีกว่าเนาะอ่าเด็กๆทำตามนะคะ โอเคสู้ตายนะคะ นี่ อีกมือหนึ่งชูสองนิ้วมืออีกหนึ่งข้างชูโอเค นับหนึ่งถึงสิบนะคะ นับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าคราวนี้บริหารกล้ามเนื้อมือฝึกบริหารสมองเสร็จแล้วต่อไปเดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานนะคะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะประดิษฐ์กันในวันนี้นะคะ ตัวเลขหรรษามีอะไรบ้างเรามาดู อันดับแรกเลย กระดาษแข็งสีขาวนะคะเป็นกระดาษแข็งสีขาวนะคะ ต่อไป ปากกาเคมี สีดำสีแดงสีเขียวหรือสีน้ำเงินก็ได้สีอะไรก็ได้ที่เด็กๆมีหรือว่าสีอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบนะคะเอาไว้เขียนตัวเลขและขีดเส้นนะคะต่อไป ดินสอ อ่านี่คือดินสอเอาไว้วาดรูปนะคะเอาไว้วาดรูปนะคะ ดินสอเสร็จแล้วต่อไป กาวนะคะกาวเอาไว้ติดกระดาษนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ ไม้ หนีบนะคะหรือว่ากิ๊บหนีบนั่นเองนะคะที่เราเอาไว้หนีบผ้านะคะหาง่ายๆเลยในบ้านทุกคนมีแน่นอนหรือว่าถ้าเด็กๆอยากให้สวยงามกว่านี้เด็กๆก็ใช้ไม้นะคะเป็นไม้หาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์การเรียนทั่วไปนะคะหรือว่าง่ายๆเลยที่บ้านเรามีแน่นอนนั่นคือ กิ๊บหนีบผ้าที่เอาไว้ตากผ้านะคะแบบนี้นะคะอ่าต่อไปอะไรเอ่ย กรรไกรเอาไว้ตัดกระดาษนะคะกรรไกรต่อไป อะไรเอ่ยคะ ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดเอาไว้ขีดเส้นนะคะ ไม้บรรทัดเราจะเอาไว้ขีดเส้นตรงนี้เห็นไหมคะอ่าเราจะเอาไว้ขีดเส้นแบบนี้นะคะ ต่อไปสุดท้ายเลย อะไรคะ สีนั่นเอง เอาไว้ระบายสีรูปภาพนะคะ สีเอาไว้ระบายสีรูปภาพอ่ะคราวนี้เรามาดูว่าวิธีทำจะทำอย่างไรนะคะ เอากระดาษสีขาวขึ้นมาหนึ่งแผ่นแล้วเราก็ เอา ถ้วยหรือสิ่งของอื่นๆที่เป็นวงกลมวางทับลงไปบนกระดาษเสร็จแล้วก็ใช้ดินสอ ลากเส้นให้เป็นวงกลมเมื่อเราลากเส้นให้เป็นวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ใช้ดินสอหรือปากกาเคมีอันนี้ก็ได้นะคะลากเส้นให้เป็นวงกลมเมื่อลากเป็นวงกลมเสร็จแล้วเราก็ตัดออกมานะคะ ตัดกระดาษสีขาวออกมาให้ได้แบบนี้นะคะเมื่อตัดกระดาษสีขาวให้ได้วงกลมเสร็จแล้วต่อไป เราใช้ไม้บรรทัดนะคะใช้ไม้บรรทัด วางลงไปบนกระดาษที่เป็นวงกลมนะคะ วางลงไปแบบนี้อ่าแล้วเราก็ขีดเส้น นะคะขีดเส้นแบบนี้นะคะขีดเส้นให้ได้เส้นทั้งหมด นับให้ได้ทั้งหมดสิบช่องนะคะขีดยังไงก็ได้ให้ได้ทั้งหมดสิบช่องเด็กๆเห็นไหมคะ มีทั้งหมดสิบช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่า สิบช่องนะคะขีดให้ได้แบบเนี้ยสิบช่องเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเรานำ ปากกาเคมีมาเขียนตัวเลข อาราบิก นะคะนำปากกาเคมีมาเขียนตัวเลขอาราบิก เห็นไหมคะอ่าเขียนตัวเลขอาราบิกเลขไทยและตัวหนังสือเราใช้ปากกาเคมีสีอะไรก็ได้นะคะเขียนตัวเลขไทย เลขไทยเลขอาราบิกและตัวหนังสือนะคะ เราจะเขียนตัวเลขที่เป็นเลขคู่นะคะเดี๋ยวเราเริ่มเขียนกันเลยนะคะตัวเลขที่เป็นเลขคู่เลขคู่ครูอังสอนไปแล้วเมื่อเช้าจำได้ไหมคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนดูกันเลยนะคะตัวเลขที่หนึ่งเลขอะไรคะ เลขสอง สองเสร็จแล้วต่อไปเลข สี่ สี่แล้วก็ หก หกแล้วอะไรต่อคะ อ่าแปด แปดแล้วก็ สิบ สิบแล้วก็สิบสอง สิบสี่แล้วก็สิบหกแล้วก็ สิบ แปด แล้วก็ยี่สิบนะคะนี่คือเลขคู่ที่เราเรียนไปกันเมื่อเช้านี้เด็กๆจำได้ไหมคะอย่าลืมนะคะเขียนสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด และยี่สิบทั้งเลขอาราบิกเลขไทยและตัวหนังสือนะคะในหนึ่งช่องเลขสองจะมีทั้งเลขอาราบิกเลขไทยและตัวหนังสือเขียนแบบนี้ให้ครบทั้งสิบช่องนะคะ หรือว่าถ้าจะให้สะดวกเด็กๆสามารถทำในคอมพิวเตอร์หรือว่าปริ้นออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าเด็กๆไม่เขียนแต่ถ้าเด็กๆเขียนก็จะง่ายและฝึกการเขียนไปในตัวด้วยนะคะอ่าเขียนให้ได้แบบนี้นะคะมีเลขอาราบิกเลขไทยและตัวหนังสือทีละช่องนะคะหนึ่งตัวเลขหนึ่งช่องนะคะเลขสอง หนึ่งช่องเลขสี่ หนึ่งช่องแบบนี้ให้ครบทั้งสิบช่องต่อไปนะคะเรามาวาดรูปกัน นี่ เห็นไหมคะนี่คือรูปการ์ตูนนะคะเราจะวาดรูปให้เท่ากับจำนวนตัวเลขที่เราเขียนลงไปในกระดาษวงกลมสีขาวเมื่อกี้นะคะ เราจะใช้ดินสอนะคะใช้ดินสอในการวาดรูปนะคะ อ่ะตัวอย่างนี้ความ มีรูปดวงอาทิตย์มาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่าง เด็กๆดูสิคะว่ารูปดวงอาทิตย์นี้ความมีกี่ดวงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่ามีสิบสี่ดวงนะคะดวงอาทิตย์ดวงนี้มีสิบสี่ดวงอ่ะคราวนี้ เรามาดู นะคะสิบสี่ดวงนี้ แล้วเราได้สิบสี่ดวงเสร็จแล้วเราก็มาวาดรูป ให้ครบทุกจำนวนที่เราเขียนไปใน กระดาษวงกลมอ่ะดู สมมุติว่ามีเลขสองเมื่อกี้เราก็วาดรูปสองรูปนะคะนี่เลขสอง สองรูปนะคะต่อไปเลขสี่มีเลขสี่เราก็วาดจำนวนกี่รูปคะ สี่รูปนะคะนี่สี่รูปแบบนี้นะคะวาดรูปสัตว์อะไรก็ได้สี่รูปนะคะต่อไปหกเราก็วาดรูป อะไรก็ได้มาหกอย่างนะคะวาดไปเรื่อยๆจนถึงเลขยี่สิบเลขสองเราวาดสองรูปเลขสี่เราวาดสี่รูปเลขหกเราวาดหกรูปเลขแปดเราวาดแปดรูปนะคะเลขสิบเราก็วาดสิบรูปวาดไปเรื่อยๆนะคะให้ครบยี่สิบนะคะให้ถึงเลขยี่สิบวาดเสร็จแล้วเด็กๆต้องทำอะไรด้วยคะ อ่าเด็กๆต้องระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ในหนึ่งแผ่นเท่ากับจำนวนตัวเลขที่อยู่ในกระดาษวงกลมแผ่นนี้นะคะระบายสีให้สวยงามหรือเด็กๆไม่อยากวาดเด็กๆอยากปริ้นรูปที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะเด็กๆก็ปริ้นได้นะคะปริ้นแต่เด็กๆต้องนับด้วยว่ารูปที่เด็กๆปริ้นมามีจำนวนเท่าไหร่เพราะแต่ละรูปจะต้องมีจำนวนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราควรปริ้นรูปอะไรกี่รูปเราดูจากกระดาษแผ่นนี้เลยเราเขียนเลขอะไรไปบ้างเราเขียนเลขสองไปแล้วก็ปริ้นมา อ่าสอง เลขสี่นะคะแล้วก็สัตว์สี่ตัวแล้วเราก็ปริ้นมานะคะเป็นแบบนี้ตัวอย่างแบบนี้ค่ะที่คุณครูปริ้นมาให้ดูนะคะแบบนี้นะคะ อันนี้คือ คุณครูปริ้นมาเป็นรูปสัตว์รูปผลไม้แบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรามาดูระบายสีเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป เรา จะเอา ที่หนีบผ้านะคะ มาติดกับสื่อนะคะ รูปภาพที่เราปริ้นออกมาหรือว่ารูปภาพที่เราวาดเองนะคะ เราขั้นตอนต่อไปเราใช้กาว กาวแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นกาวแบบนี้ก็ได้นะคะ ทาลงไป อ่ะทาลงไปด้านหลังตรงกลางนะคะ ทาลงไปตรงกลาง ทากาวเยอะๆเลย ทาลงไปตรงกลางเสร็จแล้วเราก็เอา ที่หนีบผ้านะคะ ติดลงไปตรงที่เราทากาว แอบติดลงไปแบบนี้ ติดแบบนี้ค่ะเอามือกด กดให้กาวกับที่หนีบผ้ามันติดนะคะ กดลงไปสักพักหนึ่งรอให้กาวแห้งนะคะ หรือว่าจะใช้กาวสองหน้าในการติดก็ได้นะคะ อ่ะนี่ติดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ อ่าจะได้แบบนี้ นี่แล้วก็สามารถหนีบได้นะคะ อ่ะอีกใบหนึ่ง ทำเหมือนกันเลย ตัวเลขหนึ่งช่องเท่ากับรูปภาพ หนึ่งใบนะคะ เราจะเอาไปหนีบเลขสองจำนวนรูปก็ต้องมีสองรูปเราไปหนีบช่องที่มีเลขสี่รูปภาพในนี้ก็จะต้องมีสี่รูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่าติดเสร็จแล้วสองใบ เรามาดูกันนะคะคราวนี้ เรามาดูนะคะว่าจะติดอย่างไร การเล่นนะคะ อ่ะดู คราวนี้ดูอันนี้นะคะ คุณครูจะเริ่มจาก อ่าการนับทีละสองเริ่มต้นจากเลขสองเริ่มต้นจากเลขสองเด็กๆก็ เอารูปภาพที่มีจำนวนสองรูปมาหนีบลงไปในช่องหมายเลข สองแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ แบบนี้นะคะต่อไปสองแล้วต่อไปเลขอะไรนะนับเพิ่มทีละสองสองแล้วต่อไปเลขอะไรคะ สองแล้วก็ สี่อ่าเราก็เอารูปภาพ นี่ ที่มีจำนวนสี่ติดลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปสี่แล้วอะไรเอ่ยเด็กๆช่วยนับหน่อยค่ะสี่แล้วอะไรเอ่ย เลขสี่แล้วเลขอะไรคะ สี่แล้วก็เลข หกอ่าหกนะคะติดลงไปแบบนี้หกแล้วหกแล้ว หกแล้วต่อไปเลขอะไรคะ หกแล้วต่อไป แปด แปดแล้วต่อไปอะไรนะ แปดแล้วต่อไปอะไรนะอ่าแปดแล้วต่อไปก็เลขสิบแบบนี้เห็นไหมคะ สิบแล้วต่อไปอะไรเอ่ย สิบเท่าไหร่นะ สิบสองอ่าเห็นไหมคะสิบสองละ สิบสองแล้วต่อไป สิบสองแล้วต่อไปสิบเท่าไหร่คะ สิบสองแล้วต่อไปเลขสิบสี่นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าสิบสองแล้วก็เลขสิบสี่สิบสี่แล้วก็ เท่าไหร่คะ สิบ หก นี่สิบหก สิบหกแล้วต่อไปอะไรนะ สิบหกแล้วต่อไปอะไรคะสิบเท่าไหร่คะสิบแปด นี่สิบแปดนะคะสิบแปดแล้วสุดท้ายเลขอะไรเอ่ยสุดท้ายเลขอะไรคะยี่สิบอ่ามาติดยี่สิบกันนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ สื่อของเราเสร็จแล้วนี่คือตัวเลขหรรษาการนับจำนวนเพิ่มทีละสองนะคะ เรามานับใหม่สิคะเริ่มจากข้างล่างเลยนี่เลขสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดยี่สิบอ่าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือสื่อตัวเลขของเรา ตัวเลขกับรูปภาพจะต้องมีจำนวนทำไมคะเท่ากันนะคะรูปภาพกับตัวเลขจะต้องมีจำนวนเท่ากันอ่าคุณครู วางเลขสองรูปภาพก็จะต้องมีสองรูปคุณครูวางเลขสิบรูปภาพก็จะต้องมีสิบรูปแต่เป็นเกมการศึกษาของเราได้นะคะก็คือเราเอาออกให้หมดเลย เล่นได้อีกหนึ่งแบบ คือเราเอาออกให้หมดแล้วคราวนี้ ให้ผู้ปกครองกับเด็กๆเล่นเกมโดยผู้ปกครองบอกว่าให้เด็กหารูปภาพที่มีสิบรูป นี่เลขสิบอยู่ตรงนี้เด็กๆก็หารูปภาพที่มีจำนวนเท่าไหร่คะอ่ามีจำนวนสิบมาเติมแบบนี้เอามาหนีบแบบนี้แล้วให้ผู้ปกครองดูว่าเด็กๆทำถูกหรือไม่ถูกนะคะนี่ก็คือเกมการศึกษาอีกแบบหนึ่งหรือว่าเป็นสื่อการเรียนการนับเพิ่มครั้งละสองของเด็กๆนะคะ คุณครูฝากให้เด็กๆทำกิจกรรมชิ้นนี้แล้วส่งรูปมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะว่าเด็กๆทำได้สวยงามแค่ไหนนะคะ เด็กๆปริ้นไม่ได้ไม่สะดวกเด็กๆก็สามารถเขียนและวาดรูปได้นะคะเขียนเองได้ใช้ดินสอใช้อุปกรณ์ที่คุณครูแนะนำไปนะคะอ่ะสำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายนี้ครูอังก็มีกิจกรรมมาฝากเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย